tukta saowsuphan channel นะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมคะ
ภาคตะวัน
ยินดีต้อนรับนะครับบ้านกกอก
ยินดีต้อนรับสู่บ้านกกอกนะคะ ใช่ค่ะ
งานแต่งครับ
นู่นน่ะคนขับรถเห็นไหมนู่นน่ะ
คนรถ
โอ้
โอ้โหรถตู้
มาไกลนะคะ มาจากจังหวัดตราดค่ะ
อืมขับขับมาคนเดียวเหรอครับ ไม่มีเปลี่ยนใช่ไหม สวัสดีครับโชเฟอร์คนสวยขับรถทางไกลมาจากตราดเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีคนเปลี่ยนเลยเหรอครับ
ไม่มีค่ะ
มากเลยครับ
มีผู้ชาย
ผู้หญิงล้วนๆเลยครับ
สวัสดีครับผม พี ซี Channel นะครับ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดตราด
โอ้มาเที่ยวพระธาตุพนม มาเที่ยวพระธาตุพนมแล้วก็แวะมา
โอ้ยเอ้ย
ขอบคุณมากนะครับที่กลับมาเที่ยวรอบนี้รอบ
ออกจาก ออกจากตราดมาครับ
สี่ครับ มานี้รอบที่
โอ้มารอบที่สี่แล้วเหรอครับ
มารอบแรกลุงพลอยู่
โอ้
แต่แต่ตอนนั้นวันนั้นน้องไอ้กลับพอดี
อ๋อ
ครับ
มารอบที่สอง
หลายเดือน
ไม่อยู่
แฟนพันธุ์แท้ตัวจริงเลยเนาะครับเนาะมาสี่ครั้งเลยเนาะ
ติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับช่องเล็กๆเอาไว้
ครับ
อย่าลืมช่อง
มามา
ทอง Channel นะ
มาครั้งนี้ไม่เจอเนาะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
มาครั้งนี้วันผ่านมายังไม่เจอเอ้าไม่เป็นไรเอาฝากฝากฝากไว้ไปหาลุงพลได้นะครับ
มากค่ะ ปึ๊บเราก็จะ
ต้องให้เสร็จก่อนแล้วเข้า
ตาม
พี่จันหอมอ่ะเอาเอาเอาจีเมลแกจำรหัสไม่ได้
ขอขอบคุณ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ